เครื่อง Xeon CPU 2 ตัว ใส่แรมได้ 6 แถวงบไม่ถึงหมื่น ราคา 9,500 บาท สวัสดีครับจากเพจ PKJ Group นะครับ วันนี้เรามีคอมพิวเตอร์เข้ามาใหม่นะครับผม ตัวนี้ความเจ๋งจะเป็นเรื่องของบอร์ดที่ใส่ CPU ได้ 2 ตัวเลยนะครับ มาเป็น Xeon เลยนะครับ ตัวนี้ X5670 นะครับ เป็น CPU แบบ 2 ตัวในบอร์ดเดียวกันนะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เจ๋งตรงที่งบไม่ถึงหมื่นนะครับ ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทนะครับ ได้ชุดน้ำเปิดเต็มเต็มระบบ ตรงนี้ใส่แรมได้ทั้งหมด 6 แถวนะครับ สามารถอัพได้แบบจุๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมา test กันว่าตัวนี้เล่นเกมจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆกันสักหน่อยดีกว่านะครับสำหรับตัวนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ นานๆจะโผล่เข้ามาทีนะครับสำหรับเครื่องที่มี CPU 2 ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับจะมาเป็น Intel Xeon นะครับผมเป็นซีรีส์ X5670 นะครับ เป็นทั้งคู่ รหัสเดียวกันเลย เราใส่ 2 ตัวเลยนะครับ ตัวนี้ผมใช้ชุดระบายความร้อนแบบเปิดนะครับ เป็นชุดน้ำเปิด ก็จะเป็นหม้อน้ำวิ่งเข้า CPU เอาเข้าตัวที่ 2 แล้วก็กลับไปที่ชุดหม้อน้ำนะครับ แล้วก็กลับมาที่ปั๊มนะครับผม ในส่วนของแรมใส่เป็น8 GB DDR3 นะครับ บัส1333 นะครับ ตอนนี้เราใส่เป็น 16 ก็คือตัวละ 8 นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะใส่ได้ทั้งหมด 6 แถวด้วยกัน ก็สามารถอัพได้แบบค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของการ์ดจอนะครับ การ์ดจอมาเป็น GTX 1050 นะครับ ตัวประหยัดงบเล่นได้แทบทุกเกม แต่อยู่ที่ว่าจะปรับความละเอียดได้เท่าไหร่นะครับ SSD ตัวนี้จะมาเป็น 500 GB นะครับ เป็นของ Samsung EVO นะครับ ลื่นๆ แรงๆ ในส่วนของ Power จะเป็น 650 วัตต์ จะอยู่ด้านหลังนะครับ อาจจะมองไม่เห็นเป็น 80 พัทนะครับผม อยู่ 650 วัตต์ เลี้ยงระบบได้สบายเลยนะครับ ชุดน้ำก็จะเป็นของ Barlow นะครับ มีไฟ RGB ด้วย เซตนี้ถ้าเอาไปก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ เหมาะสำหรับเอาไปจริงๆ ตัวเนี้ยมันออกแบบมาเพื่อคนที่ไว้สำหรับทำงานพวก 3D พวก render หนักๆ เพราะว่าสเปคค่อนข้างแรง หรือบางคนเอาไปทำเซิร์ฟเวอร์หรือใช้เปิดบอทก็มีนะครับ แต่วันนี้เราจะเอามาสำหรับ test เกมกันนะครับ ให้ดูกันว่าเล่นเกมมันจะลื่นสักแค่ไหนนะครับสำหรับงบแค่ประมาณสัก 9,000 กว่าบาท โอเค เดี๋ยวเราไป test เกมกันเลยดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่คอมกันแล้วนะครับผม เปิดเครื่องเรียบร้อยใช้งานได้ปกติดี เดี๋ยวเรา CPU Z ให้ดูกันนักหน่อยนะครับ นี่นะครับจะเป็น Intel Xeon นะครับ X5670 นะครับ ในขณะที่ Mainboard จะเป็น X8D TL นะครับ เป็น Mainboard เฉพาะ RAM นะครับจะเป็น 16 GB DDR3 นะครับ ในส่วนของการ์ดจอก็จะเป็น GTX 1050 นะครับ เป็นตัวค่อนข้างกลางๆแล้วในสำหรับยุคนี้นะครับ ราคาค่อนข้างถูกแล้ว สมัยนี้ใช้งานได้ง่ายๆเลย มาดูในส่วนของ Task Manager สักหน่อยนะครับ ตัวนี้ CPU ผมต้องบอกก่อนว่าตามสเปคเดิมมันจะเป็น 6 core 12 thread นะครับ พอเราใส่ 2 ตัวเนี่ยมันก็กลายจะเป็น 12 core 24 thread นะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการใช้งานพวกแบบ thread เยอะๆ ไว้ คำนวณนู่นนี่นั่นหรือ render อะไรหนักๆ ซึ่งก็น่าจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะครับผม โอเค ในส่วนของเกมที่เราจะ test กันวันนี้นะครับ ก็จะเป็น GTAV นะครับผม หรือใครซื้อเครื่องนี้ไปเอาไปเล่น FiveM อะไรพวกนี้ก็ได้ ซึ่งถ้าเราไม่เล่น FiveM เราสามารถที่จะเอาเครื่องนี้ไปนั่งปล่อยบอทก็สามารถทำได้นะครับ เพราะตัว CPU ก็แรงพอสมควร thread core อะไรพวกนี้มีครบเลย พวกใช้งานพวกโปรแกรมจำลองอย่างพวก BlueStacks อะไรพวกนี้ผมว่า run ได้สบายเลย แถมตัวนี้มาเป็นชุดน้ำด้วย ซึ่งก็จะสามารถทำให้เราเปิดใช้งานได้ค่อนข้างนานนะครับ ดูแลรักษาง่ายๆ โอเค ตอนนี้เราอยู่กันในเกม GTAV แล้วนะครับผมขอเลือกเป็นโหมด Story นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นออนไลน์มันโหลดค่อนข้างนานนะครับช่วงนี้ครับ ซ้ายมือก็จะเป็นในส่วนของสถานะของเครื่องนะครับ ให้ดูกันว่าตอนนี้เครื่องทำงานยังไง จะเห็นได้ว่าตอนนี้ frame rate อยู่ที่ประมาณสัก 70 เฟรมโดยประมาณนะครับ 60-70 ต้องบอกว่าตอนนี้เรา test กับจอที่เป็นจอ Full HD นะครับ 144 Hz นะครับ ตัวนี้ลงขายอยู่ด้วย ถ้าใครสนใจก็สามารถสอบถามได้เลย ถ้าดูจากด้านข้างนะครับ จะเห็นเป็นตั้งแต่ core ที่ 1 จนถึง core ที่ 6 นะครับ ก็จะเป็น 12 thread พอดี เหมือนตอนนี้ CPU ทำงานอยู่ตัวเดียว เพราะว่าเล่นเกมเนี่ยมันไม่ได้ใช้งานอะไรหนักขนาดนั้น และด้วยตัว CPU มันก็ค่อนข้างแรงพอสมควรอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดพอถามผมว่าตัวนี้มันจะไปเทียบกับตัวไหน ก็ตัวนี้ก็น่าจะอยู่ในพวกยุค Gen i7 Gen 3 นะครับ แถวๆนั้น Gen 3 Gen 4 แรงประมาณช่วงยุคนั้น ซึ่งก็ให้ดูว่าตัวนี้เอามาถ้าเผื่อเล่นเกมเนี่ยมันจะโอเคไหมเล่นได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ test ให้ดูคือค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ถ้าเรื่อง Quality ภาพตอนนี้เราปรับเป็น normal นะครับ ตอนนี้จะเห็นการทำงานของเครื่องนะครับ เครื่องจะทำงาน CPU เนี่ยทำงานอยู่ประมาณสัก 20-30% เอง ซึ่งก็เพียงพอต่อการใช้งานเล่นเกมนะครับ แต่ในขณะที่การ์ดจอตอนนี้ทำงานอยู่ที่ 50% อาจจะเป็นเพราะผมปรับแค่เป็น normal หรือเปล่า เดี๋ยวเราลองจะปรับเป็น high ดูนะครับ เพราะ RAM ก็ใช้อยู่แค่ประมาณ8 กิก เราใส่เป็น 16 เดี๋ยวเราลองตั้งค่าดูใหม่นะครับผม เผื่อภาพจะสวยขึ้นแล้วดูว่า frame rate มันจะวิ่งไหวหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกมอีกรอบนะครับ แต่รอบนี้เราปรับภาพเป็น very high ไปเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าภาพต่างจากเดิมหรือเปล่า แล้วก็รู้สึกว่า frame rate ก็ไม่ได้drop ไปจากเดิมเลย เราลอง test วิ่งกันในเมืองก่อน ผมรู้สึกว่า texture ดีกว่าเดิมเยอะเลย แต่ว่า frame rate เนี่ยแทบไม่ต่างจากเมื่อกี้เลยนะครับ แต่การ์ดจอทำงานหนักขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย เพราะก่อนหน้านี้วิ่งอยู่ประมาณสัก 40 ตอนนี้วิ่งเป็น 80 นะครับ พอยิ่งเข้าเมือง texture เยอะขึ้น การ์ดจอทำงานหนักขึ้นนะครับ ความร้อนอยู่ที่ 60 65 องศานะครับ ที่การ์ดจอความร้อนขึ้นน่าจะเป็นเพราะเป็นพัดลมตัวเดียวหรือเปล่า ถ้าเป็น 1050 ที่เป็นพัดลมคู่เนี่ยน่าจะกดความร้อนได้ดีกว่านะครับ น่าจะสัก 50 องศาประมาณ 50 ถึง 60 ต้นๆ น่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับ ในขณะที่เราปรับเป็น Very High นะครับ CPU ก็ยังทำงานเท่าเดิมนะครับ ก็อยู่ประมาณแค่ 20-30 นะครับ อาจจะมีขึ้นมา 40% แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ดูแล้วสเปคนี้เอาไปเล่นเกมอะไรก็สบายแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเราลองไปตรงสวนสนุกกันดูนะครับผม frame rate วิ่งอยู่ 70 กว่านะครับ ในขณะที่การ์ดจอทำงานอยู่แค่ 50% CPU ทำงาน 20% โหโคตรลื่นเลยนะครับ ตัวนี้ปรับ Very High แล้วด้วยภาพอย่างแจ่ม ผมว่าตัวนี้โอเคเลยนะ เอาไปเล่นเกมอะไรก็ น่าจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลย เดี๋ยวเราลอง test กับการนั่งรถไฟเหาะกันสักรอบนะครับ ว่า frame rate จะ drop ไหม ตอนนี้ frame rate อยู่ประมาณ 70 frame rate ไม่ drop เลยนะครับ เอามานั่งเล่น รถไฟเหาะค่อนข้างลื่นเลย ปกติ CPU ตัวอื่นที่ผม test เนี่ยมันจะ CPU ทำงานหนักกว่านี้นะ แต่ตัวนี้ดูทำงานได้ ราบรื่นเลยนะครับ ผมลองสะบัดเมาส์เร็วๆก็ ไม่มีกระตุกนะครับ ปกติมันจะมีชะงักบ้างเล็กน้อย แต่ตัวนี้ไม่มีเลยค่อนข้างลื่นเลย โอเคครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการ test เกม GTAV นะครับ ก็ค่อนข้างลื่นมากๆเลยทีเดียว โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่อง CPU 2 ตัวในเครื่องเดียวกันนะครับ ไม่รู้จะตั้งชื่อเรียกว่าอะไรดี ก็เป็นเครื่อง Xeon เทพๆสักตัวแล้วกันนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากเอาไปเล่นเกม เอาไปปล่อยบอทหรือจะเอาไป render งาน 3D ในงบที่ไม่เกินหมื่น ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เพราะแรมให้มาเป็น 16 กิก สามารถอัพได้เยอะเลย เพราะมีทั้งหมด 6 แถว ก็ใครสนใจก็สอบถามได้เลยนะครับผม ตัวนี้สเปคค่อนข้างจบเล่นเกมได้จากที่ test เล่น GTA ลื่นๆเลยนะครับ ตัวนี้ได้ชุดน้ำด้วย คือสภาพนี้เลยตามที่ผมลง test ให้เห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็ใครสนใจก็สอบถามมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะ ทิ้งไลน์แอดไว้ให้นะครับเผื่อดูเป็นตัวอย่างว่า test เครื่องเป็นยังไงแล้วก็สเปคเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวยังไงฝากร้านของเราด้วยนะครับโน้ตบุ๊กมือสองคอมพิวเตอร์มือสองนะครับราคากันเองยังไงวันนี้ขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับ